เอาอย่างเงี้ย25,000แถมมาเนี่ย
โอ้ไม่
25,000แถมนาฬิกา8,000 ตั้งแต่มีเหรียญรุ่นนี้มานี่ขาขายโอ้
ไม่เอา
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อุ๊ชิตับครับพามาดูพ่อแม่พี่น้องมาชมพญานาค นี่ครับเหรียญพญานาค ที่ตอนนี้มูลค่า 20,000ปล่อยไหม
ไม่ปล่อย
20,000ไม่ปล่อยโอ้ย เอางี้ถ้า20,000แถมนาฬิกา เรือนนี้เอาไหม ไม่ปล่อยอีก
ไม่ปล่อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าของไม่ปล่อยผมอยากได้มากครับอ่ะเดี๋ยวให้มาดูรุ่นครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ก่อนอื่นพญานาครุ่นนี้ สร้างที่วัดอะไรนะ
วัดศรีลำยอง
วัดศรีลำยอง
หลวงปู่คี
หลวงปู่คีปลุกเสก
ปลุกเสกก็ห้าเกจิอาจารย์จังหวัดสุรินทร์
ห้าเกจิอาจารย์มีใครมั่ง
มีหลวงปู่โรจน์
หลวงปู่รอด
หลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชร
หลวงตาอื้อ
หลวงตาอึ
หลวงตาอื้อ หลวงอะไรวะ หลายหาเกจิจำไม่ได้แล้ว
ห้าเกจิดังเนาะ
หาเกจิ ดัง
นี่ครับ
หลวงอื้อ
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
หลวงปู่เฮงหลวงปู่เฮง
หลวงปู่เฮงด้วย
หลวงปู่เฮงด้วยมันหาเกจิ
เอ๊ะหีมัน ลืมชื่อเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้คุยกันอยู่
ลืมชื่อหาเกจิอาจารย์ดัง
นี่ครับ เป็นพญานาครุ่นนี้ก็ ถ้าคนสุรินทร์รู้จักดีครับนี่ครับมาดูด้านนี้ครับนี่ครับที่ระลึก นี่ครับที่ระลึกฉลองศาลากิติยาน ยานุสรณ์นี่ครับ อะไรวะนี่มองไม่เห็น สมปรารถนา2564ผมขอเรียนเชิญครับบอกตรงๆครับตอนนี้ราคา จากวันแรกที่ จากวันแรกที่ปล่อยให้บูชาตอนนี้ราคา สูงมากครับสูงจริงๆครับถ้าคนอยู่ในวงการตรงนี้จะรู้ครับ ในละแวกจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้เหรียญกำลังดังกำลังมาแรง แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรุ่นน้องผมเองครับตั้งแต่มีเหรียญรุ่นนี้มานี่ขาขายโอ้ ขาขายตอนนี้โอ้สุดยอดมากครับไปไหนมาไหนก็ขาขายดิบดีมากครับไม่ว่าจะขายอะไรครับโอ้โหขายอะไรก็มีแต่คนซื้อมีแต่คนซื้อผมก็ยังแปลกใจตอนนี้ก็เลยจะมา ขอเช่า 20,000
อืม
20,000แถมนี่นะ
ไม่เอา
แถมนาฬิกาเนี่ยพี่เพิ่งถอยมาเมื่อวานนี่
โอ้
เฮ้ยหลายพันนะนาฬิกาเนี่ย
โอ้ยท่านให้เราเมื่อมากกว่า20,000นิดปล่อยไม่ปล่อย
นั่น นี่ครับ ดูน้องพูดว่า
อืม
นี่ครับ นี่ครับ ท่านพญานาคให้เงินมากกว่า 20,000 ว่าให้มาเยอะก็จริงๆครับน้องมันขาขายดีมากครับตอนนี้เพราะว่ามีพญานาคอุปถัมภ์นี่ครับพ่อแม่พี่น้องฉลองศาลากิติยานุสรณ์นาคอุปถัมภ์ทรัพย์ว่าแล้ว ว่าทำไมมันขาขายดีแต่ว่านาคอุปถัมภ์ทรัพย์
เออเออ
เอางี้ เดี๋ยวพี่ ยืม
เออ
ของคอสัก2 วัน
ลองดู
โอ้พี่น้องเอ้ยว่าจะขอ
อ๋อ
เช่าน้องเขาสัก20,000แถมนาฬิกาอีก
อืม อืม
นี่ครับ 8,000 นี่ไม่เอาอีกโอ้ยทำยังไงจะได้
อืม
<laughs> อยากได้สักองค์เนี่ยนี่นะครับนี่ครับ ก็วัดศรีลำยองอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นี่ครับสมปรารถนา2564นี่ครับก็ บอกตรงๆครับเหรียญรุ่นนี้ตอนที่สร้างขึ้นมาตอนนั้นก็ให้ ลูกหลานเกจิ
อืม
ท่านเกจิได้ปลุกเสกเนาะห้าท่านเนาะ
ครับห้าท่านครับ
ห้าท่านตามที่
อืม
น้องเล่าบอกแล้วก็ตอนนี้โอ้ใครมีเหรียญรุ่นนี้ตอนนี้ราคาแพงมากครับ นี่ครับตอนนี้น้องมันบอกว่า 20,000 ผมไม่ปล่อยเพราะว่า นี่ครับนาคอุปถัมภ์คำว่าเงินแค่ 20,000 นี่ผมหาได้ภายใน2 วัน <laughs> โอ้
ครับ
ผมอยากได้มากครับก็ ลองไปผมวันนั้นก็ให้น้องหาจากหลวงพ่อจากวัด แล้วก็ปรากฏว่ามันหมด
หมด
หรือหลวงพ่อไม่ให้
หมดแล้ว
หมดเกลี้ยงเลยครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็น้องชายมีอยู่องค์หนึ่ง
หมดแล้วตอนนี้ อ๋อ
ว่าจะเช่าสัก 2,000 แถมนาฬิกาเรือนนี้อีก 8,000 ว่าจะเช่า 20,000 นี่ครับ
อืม
เช่า 20,000 แถมนาฬิกาเรือนนี้ 8,000 ปรากฏว่าไม่ปล่อยให้ผมอีกโอ้ เสียดายเด้
ได้ได้ได้
อยากได้เดี๋ยวยืมใคร
ได้
ของคอดีกว่าถ้าไม่ได้ก็ยืมของคอนี่ครับสวยงามมากครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่า สวยงามสวยงาม
นี่ครับ ของดีเมืองสุรินทร์ครับนี่ครับ ใครไม่รู้ราคาก็ ลองมาหาข้อมูลแถวจังหวัดสุรินทร์ได้ครับตอนนี้ราคาสุดยอดครับพุ่งปี๊ดเลย 20,000 ไม่ขายเอ้าให้คืน
มามา โอ้
แถมนี่เอามาอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
20,000
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แถมนี่นาฬิกา 8,000 นี่
โอ้ยนาฬิกาหาตังค์ไม่ได้หรอกเนาะ
โอ้นี่ครับ นี่ครับน้องเป็น
เออเก็บไว้เก็บไว้เออ
เสียครับตอนนี้รับซื้อเหล็ก ของเก่ารับซื้อเหล็กนี่ครับกี่ตัน10 ตัน20 ตัน100 ตันก็รับซื้อหมดครับ
ซื้อหมดครับซื้อหมด
รับซื้อหมดครับเหล็กหนาเหล็กบางเหล็กอะไรนี่ครับสุดยอดมากครับก็ได้นี่ครับเนี่ยหลวงพ่อนี่ครับอุปถัมภ์นาคอุปถัมภ์นี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ เมื่อวานก็ไปเอาเงินหมื่นมาใช้เวลาไม่ถึง3 ชั่วโมงบ้า มีหน้าถึงไม่อยากขาย
อ่า
เอาอย่างเงี้ย 25,000 แถมมาเนี่ย
โอ้ไม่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 
25,000 แถมนาฬิกา 8,000
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเออท่านมาอยู่กับเราแล้วไม่ให้ใครง่ายๆหรอก
ไม่เอาอีก นั่นนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องของดีโอเคครับผม ก็ <laughs> น้องมันไม่ขายให้ครับเดี๋ยวจะไปยืม ค่อยคอดีกว่า <laughs> โอเคครับผมไม่อุ๊ชิตับขออนุญาตลาไปก่อนก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยนะครับนี่ครับ 8,000 ก็น้องก็ไม่อยากได้บอกว่าหาเงินได้เยอะกว่านั้นโอเคครับผมสวัสดีครับผม
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនធ្វើនសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាប់ពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់យូសិនទឿនមានដែលខែនងយួចា។